นะครับ เราปักไปเรื่อยๆ นะครับ ดอกไม้เราปักไปเรื่อยๆ นะครับ และในส่วนของ อพปร.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ปริญญาภาพยนตร์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชม
นะครับ โดยเฉพาะในช่วง
วันนี้ช่อง YouTube ของปริญญาครับ นานๆ ครับ หลายงานที่ไม่ได้ออกทางช่อง YouTube นะครับ ออกทาง Facebook แทน วันนี้ทีมงานมาจัดฉายอยู่ที่บ้านลุมพุนะครับ ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ทีมงาน
ไม่ต้อง
หลวงตา
ที่โรงเรียนให้จอดฟรีนะครับ
ดูทีมงานวันนี้เรามากันด้วยกี่ชีวิตนี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ พี่แง้ว หายหน้าหายตา โอ้ สะเบิมเลยสำไง เซาะเริ่มซอซอเลย ดูการติดตั้งของปริญญาครับ วันนี้ลงจอ 18 เมตร กับเบสข้างละ 18 ใบครับ วันนี้จัดชุดเต็มของปริญญาครับ อาจารย์โจ้ วันนี้อาจารย์โจ้เป็นหัวหน้าครับ เริ่มเครียดแล้ว
เพราะว่าในส่วนของทางนี้ก็จะมีเครื่องเสียงของเวทีมวย
ดูการติดตั้งของปริญญาเรื่อยๆ นะครับ
ของ
เป็นงานทำบุญหลวงพ่อครับ อดีตเจ้าคณะตำบลหนองเหล็ก วันนี้ได้การสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล็กนะครับ มาฉีดน้ำนะ สุรินทร์ตอนนี้ฝนตกแต่ที่ศีขอก็แถวตำบลหนองเหล็กนี่ ฝนตอนเช้าก็ประมาณประปรายครับ ฝนลงเม็ดรับนับได้เลยนะครับ <laughs> บรรยากาศพื้นที่การจัดฉายครับ การติดตั้งของปริญญา ไงพี่เจ เหมาคนเดียวบ่ เออ เก่งแท้ เซล โอ้ย หายหน้าหายตาไปนานนะ ไม่เคยออกช่อง YouTube เลย ไปไหนมา ไหนว่าไปติดสาวอยู่แถวไหนนี่ ฮะ เฮ้ย ยังไม่ติดหรอก อี หล่อนะพี่เซลเนี่ย หล่อนะนี่ ทีมงานโดบ ได้อะไรดิ โอ้โห พี่ใหญ่ เฮฟวี่ ทีมงานวันนี้ได้พี่เอสมาช่วยนะครับ หายไปหลายงานนะพี่เอส อ๋อ อาจารย์โจ้ก็บอกเป็นไทแล้ว อาจารย์โจ้เป็นไร ซึมซึม อยากได้เมียบ่ ฮะ เอ๊ะ วันนี้แปลกนะนี่ แปลกนะ ไม่ได้ เดี๋ยวเอาจากเป๊กไหม เฮ้ย เฮ้ย ฝั่งขวามือเรียบร้อยนะครับ กับตู้เบสวันนี้ปริญญาครับ ข้างละ 18 ใบครับ ช่วงพิธีการทางศาสนา ดูครับ แม่ค้า ภายในงานครับ ตั้งแต่วันตั้งแต่เช้าแล้วมั้งนี่ พอรถหนังมาก็แม่ค้าก็เต็มหมดแล้วครับ วันนี้โล่งครับ พื้นที่วัดโล่งครับ ทีมงานก็หนุ่มซีเจ วันนี้ช้านะ ได้จอใหญ่นี่ช้า ซีเจนี่ โอ้ เร็วบ่ คนเดียวใช่ไหมนี่ เหมาคนเดียว อ๋อ พี่แงวนะ แงวนะ ตลอดเลยแงว เธอการ <laughs> เหลือฝั่งซ้ายครับ อาจารย์เป็ด ดีเจประจำหน่วย
พูดแล้วสบายเลย
<laughs> เย็นนะ วันนี้เย็นตัว
อากาศเย็น
ครับ
เย็น เย็นในขนาดนี้